นี้นะครับ ดีแม็ก แล้วก็น้ำใสแล้วก็ป้าฮั้วนะครับ เราจะข้ามสะพานสลิงกันนะครับ วันนี้
ดีนะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
จับดีๆนะ จับไม่ดีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคนเมาเมาเขาคนเมาเมาเขาเดินสะพานนี้ได้ไหมแม็ก
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ คนคน
หนูหนู
ลุงโฝอยู่โน่นเหรอ ลุงลุงโฝเดินเดินได้ไหม ไม่ได้หรอ พี่พี่นีโน่เดินได้ไหม ไม่ได้หรอ พี่พี่นีโอเดินได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน แล้วพี่วิโก้ล่ะ
พี่โจดีไม่ได้
พี่วิโก้เดินไม่ได้ พี่หนึ่งล่ะ
บินบินไม่ได้
เดินไม่ได้เหมือนกัน โอ้ยพี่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 ปันดาวเดินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกัน อืม นี่
มามาหมดเลย
ไป พี่ปันดาว พี่ป้าหัว ไป รถมาแล้วนะ
มาตรงไหน
ไปค่อยๆเดินไป ไป ไปมาเดินไปตีไป เดินเดินเก็บไปตีไป มามา
เดินไปเลย
เดินไปเลยไป
นายก็จับมือมาเกี้ยไง
วันนี้ตัวอะไร
ไปไม่เดินไปก่อน
นายก็คือที่เขาทำกับ
ระวังนะ เดินตรงนี้ระระวังนะ เดินมาฝั่งนี้ อืม ไปป้าหัวไปก่อนไป ไปไปไปเร็วๆรถเขารออยู่ ไป มีรถมารออยู่นะ รอดีแม็กด้วย <laughs> รอดีแม็กด้วยอ่ะดีแม็กอยู่คนเดียวนะ <laughs> แม็กเดินอีกเก้าไหนไหนแม็กแม็กโตแล้วไงแม็กแม็กโตแล้วไง ไปหลบอยู่ข้างๆสิยังอย่าเดินเล่นดิรอรอให้รถผ่านก่อน ได้ เออ ให้รถผ่านก่อน ให้รถผ่านก่อน นี่
ไปนู่น
โอ้รูปเราสวยก็ห้ายอ